ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ การประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ของนางสาวขวัญเรือนคงแท่น ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านบึงลัด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต1ประวัติส่วนตัวผู้ขอรับการประเมิน นางสาวขวัญเรือนคงแท่น เกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2524 ปัจจุบันอายุ 41 ปี ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ จบระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษก จบระดับชั้นปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านบึงลัด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู อันดับคศ1โรงเรียนบ้านบึงลัด งานที่ได้รับมอบหมาย มีจำนวนชั่วโมงที่สอนต่อสัปดาห์ 30 ชั่วโมง ทุกกลุ่มสาระรายวิชาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาคณิตศาสตร์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ ทำหน้าที่เบิกเงิน ทำทะเบียนคุมบัญชี เงินโรงเรียน และรักษาเงิน ครูเวรประจำวันศุกร์ ดูแลปฏิบัติงานของนักเรียน อบรมนักเรียนหน้าเสาธง ตรวจความสะอาด ทำสถิติ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เวรรักษาความปลอดภัยของสถานที่ราชการ การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อขอรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้า นางสาวขวัญเรือนคงแท่น ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ ในหน้าที่การงาน ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน ให้ความสำคัญต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ร่วมงาน องค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้า นางสาวขวัญเรือนคงแท่น มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธาของการประกอบอาชีพข้าราชการที่ดี และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตร การส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรม จริยธรรมแก่ผู้เรียน ในการเรียนรู้อยู่เสมอ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง กระทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย เคารพการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง โดยใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ การปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ การเก็บกวาดขยะ การจัดตั้งกิจกรรมชุมนุมในโรงเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ที่มีให้กับส่วนรวม ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของทางราชการ เป็นไปด้วยความถูกต้อง เช่น มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน เฟซบุ๊กโรงเรียน มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์สุจริต ให้ความรักความเอาใจใส่ต่อครอบครัว ต่อที่ทำงาน และต่อนักเรียนอย่างมีความสุข ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ความภูมิใจในความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ เช่น การสร้างหนังสืออ่านเพิ่มเติม มีบทบาทเป็นภาวะผู้นำทางวิชาการ รักษาชื่อเสียง ป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และรับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีต่อนักเรียนชุมชนและสังคม ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ เสริมสร้างการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน การศึกษาค้นคว้า สร้างนวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ และมีการเผยแพร่ ผลงานวิชาการแก่สถานศึกษาอื่นๆ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีแบบแผน มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนานำไปใช้ ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้อย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตรผู้เรียน และบริบทชุมชน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลไปพัฒนาให้ถูกต้อง เน้นทักษะกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือกออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแฟ้มสะสมผลงาน การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ในทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ นางสาวขวัญเรือนคงแท่น มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น ทั้งจากการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการ วิชาชีพ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ความร่วมมือด้านวิชาการ และวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการพัฒนางานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติตน และการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป กราบขอบพระคุณค่ะ